เอเก สวัสดีนะครับผู้ที่ไม่ยอมออกกำลังกายทางบ้านทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนักกล้ามผู้มีเสน่ห์ เกม ในวันนี้ครับผมจะมาเล่นเกมนี้ต่อเลยนะคือ Strongman Simulator นี่เป็นหนึ่งในเกมที่ผมไม่ได้อัดมานานเกือบ1เดือนนะครับเอาจริงๆกูลืมไปละนะจริงๆอยากจะให้มันแบบอัปเดตทีๆหน่อยแล้วเราจะได้แบบมาเล่นพร้อมกันเลยทีเดียวอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับเขาอัปเดตมาอยู่2อัปเดต New Area Laboratory มึงอ่านยังไงของมึงวะอันต่อไปนะครับ Tropical Update เนี่ย2ที่นะครับกูรอมา1เดือนอัปเดตอยู่2ที่ ว้าวอยากจะบอกว่าที่เขาอัปเดตน้อยนี่มันมีเหตุผลนะครับไม่ใช่ว่าผู้สร้างเขาขี้เกียจนะ The Gang Stockholm คือเขาเอาเวลาไปทุ่มให้กับเกมใหม่เว้ย ซึ่งก็เป็นเกมเนี้ย Space Base Tycoon นะครับถือว่าสนุกดีผมเล่นมาแล้วแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเกมที่ไปได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คือ Murder Fish <laughs> ผมยังไม่เคยอัดเกมนี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมไม่เป็นไรอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าผมนั้นตัวโคตรใหญ่เลย Heavy Colossus ตัวใหญ่มากนะครับจนถึงขนาดที่ว่าผมสามารถเดินผ่านด่านพวกนี้ได้แบบชิวๆเลย <laughs> เห็นไหมกูกระโดดข้ามได้ไหมวะเวลเนี่ยมันกระโดดข้ามได้เลยเห็นปะ และอันนี้กระโดดข้ามได้ไหม โอ้ข้ามได้ข้ามได้ และอันนี้ เข้าไปได้เลยเหรอวะแม่งโคตรหล่อเท่ อ่ะอันนี้ไม่ผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องลากออกมาก่อนคือผมมาเล่นหลังไมค์นะครับคุณผู้ชมครับมาเล่นหลังไมค์เพื่อที่จะมาฟาร์มเงินเนาะเพราะว่า ด่านต่อๆไปเนี่ยมันยากมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะโดยเฉพาะไอ้ candy อันนี้นะครับที่ผมนั้นเล่นแล้วก็จบคลิปไปเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมแม่งโคตรยาก เนี่ยมึงจะสร้างสะพานมาทำแปะอะไร <laughs> สร้างแบบโอ้โหให้กูนั้น ต้องลากขึ้นสะพานนะแค่แบบอันเดียวก็เต็มกลืนแล้วคุณผู้ชมแต่อันต่อไปนะครับมันเกรียนมากกว่านี้อีกตอนที่ผมเล่นหลังไมค์เนี่ยผมนะครับลองไป survey ดูละคือมึงจะบ้ากันละมังดูดิมึงออกแบบอุปสรรค ให้กูลากด้วยอันนี้โคตรทุเรศอ่ะอันนี้ทุเรศจริงคุณผู้ชมผมนะครับลองลากอันนี้ดูเว้ย มันเป็นแท่งปรุงยานะครับของคนทำอุปกรณ์ถ้าเราลองลากดูอย่างนี้มันก็แบบแลดูชิวๆใช่ไหมแต่ว่ามันจะติดตรงนี้นี่เห็นไหมมันจะติดตรงนี้แล้วกูนั้นก็แบบลากลำบากเลยมึงจังหวะนี้เนี่ยโคตรทุเรศแบบกว่ามึงจะลากได้แต่ละอันคือมึงอย่าติดได้ไหมมึงอย่าติดมึงมานี่ โอ้โห กว่าจะทำเงินได้ครับผมแนะนำนะครับถ้าอยากจะฟาร์มเงินเนี่ยไปฟาร์มเงิน map เก่าก่อนน่าจะดีกว่าเนี่ยเห็นไหมต้องลากมาโอ้ย ถ้าเกิดมันไม่มีอุปสรรคมันจะชิลกว่านี้มากเลยโอ้ยนอนี่เห็นไหมเห็นไหมพอเราครับผมจะเข้าเส้นชัยนะครับแม่งติดตรงนี้อีกและนี่โคตรกว้าง ไม่ได้มันต้องลากตรงนี้ แล้วค่อยมาตรงนี้ เหนื่อยใจ ได้ทั้งหมดแค่ 22M นะครับ อันนี้เหนื่อยใจจริงๆ ผมไม่อยากจะคิดภาพนะครับ ถ้าเกิดกูครับผมลาก 3 อัน กูเป็นประสาทตายแน่นอน ลอง 3 อันดู อันนี้ 4 เลย โอเค กูลากไม่ขึ้นด้วยแหละ ดูดีอะคราวนี้ดูดีแล้วนะครับ ลองลากทีละอันดูอันนี้ คอนเทนเนอร์ครับผม ไหวไหม เฮ้ย มึงลากไม่ไหวจริงดิ ลากไหว อันนี้ผมคิดว่ามันลากง่ายนิดนึงครับ เพราะว่าขนาดของมันแบบเล็กไง คุณผู้ชมมันไม่เกะกะเหมือนไอ้ที่วาง หลอดทดลองอยู่เนาะ เนี่ยก็ลากได้ชิวๆ ชิวๆสิวะ โอเค 26 ล้านนะครับ ผมมองว่า <laughs> ทำไมเราต้องลำบากได้ถึงขนาดนี้วะ กูกลับไปลากของเก่าดีกว่า จริงๆ ถ้าเกิดอยากจะแนะนำฟาร์มเงินนะครับ ผม มาฟาร์มเงินตรงนี้ดีกว่า เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ผมชอบนะครับ มันเป็นแหล่งฟาร์มเงินที่ดีมาก นี่ ง่ายกว่าเห็นไหม no more อุปสรรค แถมเวลาเราขายเราก็ได้เงินเยอะด้วย เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เงินเยอะครับผม เท่ากับการลากไอ้พวกนั้น แต่ละตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาของหลายๆอย่างมารวมกันเนี่ย โอ้เราถือว่าได้เงินเยอะมากเลยนะ นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะครับ โอเค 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 เห็นไหมเนี่ย ถือว่าได้เงินเยอะ ได้เงินเยอะ ดีกว่าไปนั่งลากกันนั้นแต่ละอันแล้วกูแบบปวดขี้จะตายห่า ได้ energy มาเกือบ 4 ล้านนะครับ ดู squat เรียบร้อย นี่ เพิ่มเยอะไหม เพิ่มเยอะดิโอ ถ้าได้เป็นแบบ 30,000 จะดีมากเลยนะ 30,000 ไหม ไม่ 30,000 ว่ะ ต้องเติมเงินลักไก่นิดหน่อย 30,000 ไหม ไม่ 30,000 ว่ะ เฮ้ย มึงจะหลอกแดกเงินกูไปถึงไหนเนี่ย ต้อง 30,000 แล้ว Stop โอเค ผมไม่เติมแล้วคุณผู้ชมครับ เกมนี้แม่งหลอกแดกเงินกู เรา grab potion ดีกว่า โอ้โห นี่มันหลอดน้ำยาของคนทำอุปกรณ์เนี่ย อุปกรณ์มานี่ อุปกรณ์ พอมันลากทีละอันน่ะ มันไหว คุณผู้ชมมันไหวนะครับ แต่อย่าลากแบบ 2-3 อันน่ะ คือนอกจากมันจะลกแล้วเนี่ย มันยังจะไม่ผ่านไอ้ที่กั้นตรงนี้ด้วย ผมเกลียดมากๆนะครับ แค่ลากธรรมดากูก็เหนื่อยจะตายห่าแล้วมึงสร้างอุปสรรค <laughs> เข้ามาอีกเนี่ย กูแม่ง ลากลำบากเหลือเกินเนี่ย มึงติดอะไรอีกนะมึงติดอะไร มึงติดอะไร มานี่ กูทำให้เชือกมันเล็กลงกว่าเดิมได้ไหม แบบสั้นลงกว่าเดิม 27 ล้าน ได้น้อยด้วย โคตรไม่คุ้มค่า เป็นเกมที่เล่นแล้วความดันขึ้นน่ะ ผมไม่ไหวแล้วนะ ผมจะไปอีกที่นึงละ เฮ้ย ไม่ไหวจริงๆเหรอวะ โห หนักมากเลยอ่ะ การจะไปอีกแมปนึงได้ เอาละ squat ก่อน โอเค 30,000 ละ 30,000 อย่างนี้ เห็นไหม ผมได้แบชมาแล้วเว้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมจะต้องลากได้แล้ว Nice เอาดิ คราวนี้กูมีเงินเป็นพันล้านอ่ะ บอกเลยออกกำลังกาย 24 ชั่วโมงคุณผู้ชม yes ว้าว โอ้โห เงินลดเร็วมาก อย่าพึ่งนะ เฮ้ย เงินมันลดเร็วมากเลยอะ ไม่ ขายถูกๆหน่อย Stop please <laughs> มันเร็วกว่าเดิมนิดนึงว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ตะกี้ก็แบบหน้าเขียว กว่าแม่งจะลากได้ อันนี้ลากได้แบบสบายและ easy yes dude มา คราวนี้กูลาก blaster ออกมาได้แล้ว ผมเชื่ออย่างนั้นซาโอ้ลากได้ ฮ่าฮ่า easy เอาละ อันต่อไป <laughs> นี่อะไรเนี่ย กูลากสิ่งของลงทะเล นี่มันมีน้ำด้วย มันมีน้ำ <laughs> อุปสรรคมาเต็ม กูนี่อยากตายจริงๆเลย ลองหยิบบอลชายหาดดูนะครับ โอ้โห บอลชายหาด ไหวไหมครับผม ไหวนะครับ โอ้จังหวะนี้น้ำไม่สามารถทำอะไรได้ครับผม โคตรกระโปกนะ ลากได้สบายมาก easy เดี๋ยวขอดูสัตว์เลี้ยงที่นี่หน่อย สัตว์เลี้ยงที่นี่ขายในราคา 50 ล้าน พี่มึง ห่วงยางชูชีพไหวไหม ไหวอยู่ ไหวอยู่ โอเค โอเค ไหว อย่างนี้ไหว ไหวอยู่ครับคุณผู้ชมครับ ห่วงยางก็ยังไหวอยู่ yes โอ้โห 30 ล้าน ลากเรือนี่ไหวไหมวะ นี่เป็นเรือที่เจ๋งด้วยนะครับคุณผู้ชม โอ้ shipwreck เอาว่ะคุณผู้ชม นี่เรือ Going Merry นะครับ ลูฟี่อยู่ข้างบนตรงนี้ เราจะต้องช่วยลูฟี่ไว้ <laughs> แข็งใจไว้นะลูฟี่ ฉันจะพานายไป New World ว้าว โอเค 31 ล้าน ได้อยู่คุณผู้ชม เราสามารถลากปลาวาฬทั้งตัวได้หรือเปล่า นี่ปลาวาฬทั้งตัว โอ้ my god วาฬเกยตื้น no กูลากไม่ไหว no เมื่อกี้นี่ไปฟาร์มเงินมานิดหน่อยได้มา 500 กว่าล้านนะครับคุณผู้ชม ก็เปิดได้ประมาณ 11 รอบ เปิดเลย นี่ห่วงยางมา โคตรกระจอกอะ่ะ เดี๋ยวเปิดอีก เปิด เปิด แล้วทำไมภาพมันไม่ยอมหาย Dude stop โอเคตะกี้ กูกดซื้อไปกี่อันวะ แล้วกูได้อะไรมาบ้าง โว้ว เพิ่มเงินให้เราเยอะอยู่นะ เปิดเพิ่ม เปิดเพิ่ม เพื่ออาจจะได้แบบเป็นของเพชรคุณผู้ชม เปิดเพิ่ม Dude กูกดจนหมด โอ้โห ได้ปลาวาฬ ตะกี้มองอะไรไม่เห็นเลยคุณผู้ชม ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ออกไป ออกไป เฮ้ยได้วันเกยตื้นนี่วันเกยตื้น อ่ะ 1,000 ล้านพอไหม นี่ 1,000 ล้านเพื่อเธอเลยนะ จัดไปเลย โอ้โห มันหายไปเร็ว หายไปเร็วมาก please กูฟาร์มตั้งนาน ฟาร์มตั้ง3 นาทีนะเว้ย ขอร้อง อย่าหมดเร็วแบบนี้สิลูก โห 40,000 กู ไปไม่ถึง แต่ไม่เป็นไรนะครับ ลากวาฬได้ไหม เว้ย ลากได้ ลากได้แล้ว เย้ โอ้ย เราลากวาฬกลับสู่ทะเลได้แล้วคุณผู้ชมครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง โอ้โห แล้วคราวนี้แม่งช้าเลย พอมึงอยู่ในน้ำปุ๊บมึงช้าเลยนะครับ ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ฉันจะจับแกไปขายในตลาดมืด ชอบทุบตลาดนักเหรอ นี่ไงล่ะ 38 ล้าน ถามว่าได้เยอะไหม ถ้าเกิดมันจะยากลำบากขนาดนี้ <laughs> มึงให้กูกลับไปฟาร์มที่เก่าดีกว่า <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม ภารกิจของผมถือว่าลุล่วงแล้วนะ เพราะว่าเกมนี้นั้นจะให้ผมลากทั้ง3อันเนี่ยผมไม่ไหวจริงๆ ลอง3อันดูดิ ไหวไหม เนี่ยเป็นไปไม่ได้ อันนี้4ตัวเลยวาฬเกยตื้น4ตัวนะครับ เป็นไปไม่ได้เลย งั้นลองวาฬ6ตัวแม่ง <laughs> มันลากได้สูงสุดกี่ตัววะ โอ้โห อันนี้ไม่ไหว อันนี้ไม่ไหวจริงๆ เอาละ ก็คลิปในวันนี้มีประมาณนี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันในอัปเดตหน้าเนาะ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกดี เอาไว้เล่นเพลินๆนะคุณผู้ชมครับ ดีมากๆ ไปละ